การชี้แจงเพื่อสร้างความมั่นใจกับท่านนะครับ จะเริ่มตั้งแต่
General Thanasak, the Deputy Head of the NCPO, the Chief of Defense Forces.
ประจินจันตองนะครับ รับผิดชอบเรื่องงาน ด้านเศรษฐกิจ
Air Chief Marshal Prajin Chantong,
ทหารเรือนะครับ
Commander-in-Chief of the Royal Thai Navy.
รับผิดชอบในด้านสำนักงานเลขานุการของคสช.ครับ
Deputy Commander-in-Chief.
เรื่องงานเศรษฐกิจช่วยกับท่านผู้บัญชาการ
The rest of the members from the Deputy Chief of Defense Forces as the rationale for the decision-making.
ทำอย่างไรให้ประชาธิปไตยของไทยเนี่ยเป็นไปได้อย่างยั่งยืนให้เหมือนกับสากลของท่านทุกประเทศ
The past time we have a serious problem regarding.